สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปัก หลังเดือนสิงหาคมค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปค่ะ General Reading เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในปักนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรสามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ พลังงานหน้าไพ่ยังสามารถสลับฝั่งกันได้เป็นไวส์เวอร์ซ่าในฝั่งของคุณนะคะ แล้วก็คนรักของคุณได้ด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ มี หกไม้เท้านะคะ มีสามดาบ มีเก้าเหรียญ สี่เหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ หกไม้เท้าค่ะ ในปักนี้นะคะ ชาวพิจิกจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่ตัวของคุณจะลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ถ้าเป็นในเรื่องของการงานได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำงานนะคะ ทำอะไรใหม่ๆ เป็นการไปเจอคู่ค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ เอ่อ ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะมีการเดินทางนะคะ การ take action การเข้าหา นะคะ เอ่อ แม่หมอมองนะคะว่าใครที่เงียบกันไปนะคะ ปากนี้มันจะเป็นการที่เรา อยากพูดอยากคุยกับเขานะคะ <laughs> อยากเป็นการอยากพูดอยากคุยกับเขา ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ บางคนนะคะ เจอกันในที่ทำงานนะคะ ทำงานเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นลูกค้าของเราก็ได้นะคะ หรือว่า เจอกันในเรื่องของการทำงานเป็นหลักนะคะ มีสามดาบเข้ามาค่ะ Three of Swords บางคนเองนะคะ บางคู่บางคนความรักครั้งนี้นะคะ เป็นรักเรา สองสามคนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน คุณเองนะคะ มีพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ เห็นไหม หนึ่ง เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญเราเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ เป็นคนที่ทันสมัยนะ แต่งตัวดีนะคะ เป็นคนที่แบบชอบที่จะใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆในชีวิต เช่น อาหารการกินไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่าการแต่งกายเนาะ และลักษณะของเราค่ะจะเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะคะ แม้ว่าจะโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้เก็บตัว เพราะฉะนั้นโอเคมีคนเข้าหานะคะ ปักนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของเราลุกขึ้นมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนที่บางคนที่เศร้าซึมไปนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ใจในตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ มันจะเป็นช่วงที่เราค่ะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนๆของเรานะคะ และทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบ มีพลังงานของสี่เหรียญเข้ามาด้วยนะคะ สี่เหรียญมันจะเป็นเหมือนความรู้สึกที่เรามีใครสักคนหนึ่งที่เรายังหึงยังหวงยังเป็นห่วง ยังกอดความรักและความคิดถึงเอาไว้นะคะ แม่หมอมองนะคะว่าถ้าเป็นในเรื่องของชีวิตส่วนตัวสี่เหรียญมันเหมือนกับว่าเราอะจริงๆเป็นคนที่ถ้าทำงานอยู่นะคะงานมีความมั่นคง นะคะมีมีความมั่นคงแน่นอน แต่เรามีความกังวลใจเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงใน อาชีพนะคะ ทีนี้มันจะเป็นช่วงที่เราเก็บเงินมากขึ้นนะคะ ใช้จ่ายมากขึ้น เมื่อก่อนอาจจะใช้จ่ายตามอำเภอใจไปหน่อยนะคะ บางคนอาจจะแบบ มีโปรโมชั่นอะไรแปดเดือนแปด เก้าเดือนเก้า อะไรก็ว่าไปใช่ไหมเออก็แบบ ซี เอฟ นะคะ ของเก่งอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เราแบบเริ่ม เซฟเงินมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่สื่อถึงว่าความรักความสัมพันธ์มันมีในเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ฐานะที่แตกต่างกันนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่การขอโอกาส ใหม่ๆนะคะ ถ้าใครที่กู้เงินอยู่นะคะ หรือต้องการแบบจะกู้ยืมเงิน ต้องการเงินก้อนนะคะ ส่งเอกสารไปแล้วปักนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญยังสื่อถึงว่าเรามีโชค มีลาภ มีลาภลอย ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ซื้อหวยนะคะ เราอาจจะมีโชคในด้านของตรงนี้ด้วยนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงว่าจะมีใครสักคนหนึ่งค่ะ เข้ามาหาเรา นะคะ เข้ามาขอโอกาสกับเรา คนคนนี้จะไปใส่เปย์ได้ด้วยนะคะนะเราจะมีโชคจาก การความเสน่หานะคะ จะมีคนเข้ามาแบบหยิบยื่นสิ่งของสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าไม่ได้เป็นอะไรที่มันมีค่าหรือของที่มีมีมูลค่ามากนะคะ จะเป็นการหยิบยื่นน้ำใจก็ได้นะคะ หยิบยื่นน้ำใจให้การดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ชาวพิจิกจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินมาเยอะนะคะ ชาวกันย์พฤษภมังกรค่ะ คนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่ ขยันทำมาหากินนะ เป็นคนที่แบบว่า มีวางแผนนะคะ ในการดำเนินชีวิตค่อนข้างชัดเจนเป็นสเต็ปนะคะ เป็นคนที่ชอบสร้างความมั่นคงความปลอดภัยให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แม่หมอมองนะคะว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ ถ้าใครที่เจอรักสามเศร้าอยู่ปักนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้กลับมาคืนดีกันนะนะคะ เอ่อ จะมีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะเดินทางกลับมาขอโอกาสขอคืนดีนะคะ หรือเราไปขอโอกาสขอคืนดีกับเขาได้ด้วยนะคะ ที่เรามาดูกันค่ะว่า คนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวพิจิก ลัคนาพิจิกกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าตัวเองในลัคนาราศีอะไร คลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ The Star คนคนนั้นของคุณนะคะ บางคู่บางคนเป็นชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เป็นที่รู้จักในสังคมของเขานะคะ หรือเขาเองอาจจะทำงานในวงการบันเทิงนะคะ อาจจะเป็นดารานักร้องศิลปินนายแบบนางแบบ นักแสดงนะคะ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ บล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ได้ด้วยนะคะ หรือเป็น lead ในกิจกรรมนั้นๆนะคะ ในโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นดาวโรงเรียนดาวคณะนะคะ มีพลังงานของเจ็ดเหรียญ The Magician Judgment และ สี่ถ้วยค่ะ ในฝั่งของเขานะคะ แม่หมอมองว่าเขาก็มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามาไปไปกลับกลับนะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกมามาหายหายนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้แน่นอน แต่มีอะไรบางอย่างที่เขายังคงไม่ถูกอกถูกใจนะคะ คนคนนี้นะคะเขาจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนช่วงนี้จะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขา แต่ถามว่าเขาถูกใจไหม มันเหมือนกับไม่ถูกใจไม่ถูกจริตนะคะ สี่ถ้วยคนที่มีอยู่ก็ไม่ถูกใจ คนที่เข้ามาใหม่มาขอโอกาสก็ไม่ถูกใจเช่นเดียวกันนะคะ เป็นช่วงของการพิจารณา ยืนดูความสัมพันธ์หรือถามใจตัวเองก็ได้ว่าตัวเองชอบอะไรตอนนี้ ไม่รู้ว่าชอบใคร ไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ อารมณ์สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ประมาณนี้นะคะ The Magician ค่ะ The Magician คือการที่เขาโฟกัสไปกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ การคิด การวางกลยุทธ์นะคะ แม่หมอมองถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์เหมือนเขาก็จะทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ เอ่อ แน่นอนความสัมพันธ์ดีขึ้นกับเรานะคะ หรือคนที่เขารัก เพราะเขายังคงมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้และอยากไปต่อด้วยมากๆ ในขณะเดียวกันแม้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องกลับมาถามและทบทวนกับความสัมพันธ์นี้ว่ามันใช่ไหมนะคะ มันจะพัฒนาได้ไหม มันจะปรับปรุงตัว แล้วมันจะประคับประคองไปด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่งไหม นี่เขาพยายามคิดอยู่นะคะ แล้วก็พยายามหาทางนะคะ ที่ทำให้มันดีขึ้น judgment นะคะ มันเหมือนกับว่าบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าโอเค เอ่อ มันเหมือนมันจะไปกันไม่ได้ แต่ทุกๆครั้งนะคะ ที่เขาห่างออกมาหรือเขาหายไปหรืออะไรก็ตามมาทำให้เขารู้สึกคิดถึงเรานะคะ แล้วก็อยากที่จะกลับมาพูดมาคุยกับเราอยู่เสมอนะคะ หนึ่งในเหตุผลนะคะ ที่ทำให้เขาไปไม่ได้ เพราะเขายังคงมีความหวังนั่นแหละนะคะ คุณคือคนที่ทำให้เขาอะค่ะ มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเข้ามาทำให้ชีวิตของเขามันมีสีสันไม่น่าเบื่อนะคะ ทำให้เขาเจอเหมือนแบบเหมือนดวงดาวที่เปล่งประกายตอนกลางคืน และมีแสงสว่างให้กับชีวิตของเขาได้กลับมามีชีวิตมีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็ สนุกสนาน นะคะ อีกครั้งหนึ่ง คนคนนั้นของคุณนะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีเมถุนได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างสนุกสนานเฮฮานะคะ เป็นคนที่ friendly เป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ชอบเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ปราดเปรี้ยวนะคะ ลุคก็จะดูแบบมั่นใจตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบมีเหตุผลนะคะ มีเหตุผล แต่จะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ อาจจะพูดแรงได้ในบางคู่บางคนนะคะ อืม ทีนี้มีพลังงานของ judgment ด้วยเป็นชาวพิจิกเดียวกันกับคุณนะคะ ชาว ลัคนาราศีพิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ คนที่ดูลึกลับนะคะ น่าค้นหา มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ทางสายตานะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะว่าแล้วคุณคิดอะไรอยู่คะ The Sun นะคะ บางคู่บางคนดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ด้วยนะคะ เพราะไม่แม่ไม้มีลูกติดได้ด้วยนะคะ Queen of Wands Four of Wands Queen of Pentacles Three of Wands ไพ่ไม้เท้ามาเยอะนะคะ บางคู่บางคนนะคะ เป็นรักที่เจอกันในที่ทำงานนะคะ ทำงานในบริษัทเดียวกัน องค์กรเดียวกันนะ ในฝั่งของคุณ คุณก็รู้สึกดีกับเขา แล้วก็มองถึงเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน การลงหลักปักฐานนะคะ บางคนนะคะ มีการคุยถึงเรื่องของ อนาคตร่วมกันแล้วนะคะอืม การที่แบบวางแผนอนาคต มองไปถึงอนาคต ตอนนี้คุณรอคอยเวลานะคะ คุณรอคอยว่าให้มันดีขึ้นและพัฒนาขึ้น นะคะ สามแม่ท้าบางคนเป็นรักทางไกลนะคะ ไม่เคยเจอกัน แต่ว่ารอคอยให้มันได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง คือคุยกันมานานแล้วล่ะนะคะ แล้วก็รอวันที่จะได้มาคุย มาสู่ขอมาพูด มาเจรจากันผู้ใหญ่คุยกันนะคะ รักที่มันมีฐานะที่แตกต่างกัน บางคนรู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากอะนะคะ คุณเองคุณค่อนข้างที่จะคิดเรื่องของความมั่นคงด้วย โอเค เรารักเขาไหมรัก แต่เราต้องการความชัดเจนและความมั่นคง นั่นคือสิ่งที่คุณคิดนะคะ อืม ไพ่ควีนมาเยอะนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานแม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างที่จะมีมีตำแหน่งนะคะ ถ้าใครที่ทำงานประจำหรืองานบริษัทอาจจะเป็น manager supervisor ซี อี โอ ผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจนะคะ อีกกรณีนะคะ คุณเองถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเคยมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะไพ่ The Sun ถ้าคุณมีลูกติดคุณมองด้วยว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะเข้ามาดูแลลูกของคุณได้ไหม เขาจะเข้ามาดูแล คนในครอบครัวของเราได้ไหม เขาจะปรับตัวหรือเข้ากันกับคนที่บ้านเราได้ไหมนะคะ ที่เรามาดูกันค่ะว่าหากคนคนนั้นนะคะเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้นะคะ เขาอยากจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ สองเหรียญ สิบดาบ The Star Five of Cups Strength เขาอยากฝากบอกคุณนะคะว่าตัวของเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ แต่ถามว่า เขาสามารถตัดคุณไปได้ไหม ไม่ได้นะคะ เขายังลังเลใจนะคะ เขาเคยเจ็บมานะคะ เขาเคยเจ็บปวด เขาเคยถูกแทงข้างหลังมานะคะ เขายังคงมีความรู้สึกเสียใจหรือผิดหวังกับเรื่องราวในอดีต ห้าถ้วยนะคะ อกหักนะคะ อกหัก เอ่อ ยังคงมีควันหลงจากความสัมพันธ์ในอดีต เรื่องราวในอดีตมันยังคงวนเวียน ทำให้เขารู้สึกเสียใจ สิบดาบมากับห้าถ้วย แสดงว่าความรู้สึกยังมีมากนะคะ ความผิดหวังความเสียใจ แผลยังใหม่นะคะ ทายาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ตกสะเก็ดเนาะ อืม เพราะฉะนั้นโอเค เอ่อ เขาอยากฝากบอกคุณนะคะ ว่าไม่ว่าเขาจะเจออะไรอยู่ตอนนี้ หรือ เขากำลังจะเจออะไร เขาจะไปต่อ Strength นะคะ อยากรักอยากดูแลนะคะ ผู้หญิงที่ทำให้สิงโตตัวนี้มันเชื่องได้นะคะ คุมได้ด้วยความใจดีใจเย็น ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว แต่ไม่ได้แข็งกร้าวนะคะ ความกล้าหาญ แต่ไม่ได้ก้าวร้าวนะคะ ใช้ความดีเข้าสู้นะคะ Strength การรัก การดูแล การดูแล take care เอาใจใส่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาอยากดูแลเรานะคะ คุณคือ The Star คือดวงดาว ที่เข้ามาเติมเต็มเขาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ชีวิตเขาที่ผิดหวังในอดีต ได้กลับมามีแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง ให้ความรู้สึกที่เสียใจที่สิ้นหวังได้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาหมุนเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้นะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าพลังงานเอาคำในปักนี้ของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างคะ Three of Cups, Nine of Pentacles, Knight of Pentacles, King of Wands, The Moon, Four of Cups ขยายใบหนึ่งนะคะ พลังงานแล้วคำนะคะ มี The Moon เข้ามา โอเคล่ะ มันยังคงมีคำถามที่เกิดขึ้นภายในใจเราอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะไม่มีสถานะ หรือยังไม่ชัดเจน หรือยังนิ่งๆ ทรงๆ เนาะ เพราะไพ่ค่อนข้างนิ่งอยู่เหมือนกันนะคะ จะเป็นปักที่เราแบบ กลับมาอยู่กับตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง ให้เวลาตัวเอง แล้วก็รอคอยว่า สักวันหนึ่งมันจะมีอะไรดีขึ้น ปักนี้ keyword คือเวลานะคะ จะเป็นช่วงที่เราใช้เวลาอยู่กับตัวเองกับเพื่อนๆของเรา อีกกรณีแม่หมอมองนะคะ ว่าถ้าใครที่เป็นคนคุยกัน เรายังมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะเรียนรู้เขาให้มากกว่านี้นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนกันอยู่นะคะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น แม้ว่าจะยังคงมีความคลุมเครือความขุ่นมัวในใจ แต่ถามว่า ยังคุยกันได้ไหมคุยได้นะคะ ยังคุยได้แต่ต้องปรับตัวกันนะคะ ต่างคนต่างรอคอยนะคะ ให้ ให้ ให้เรื่องราวในอดีตมันดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง นะคะ ถ้าการที่คุยกันแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น เราเองเราก็เลือกที่จะนิ่งไป เขาเองก็เช่นกันก็นิ่งไป นะคะ จนกว่าทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายจะพร้อมนะคะ แล้วก็กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเป็นคนคุยกันจะมีการได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ ไพ่สามถ้วยยังสื่อถึงว่าการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ คือความสัมพันธ์นี้ไม่ได้หายไปนะคะ แต่ต้องใช้เวลานะคะในการปรับตัวปรับจูนกันนะคะ มีพลังงานของ The Moon เข้ามาด้วยนะคะ บางคู่บางคนเนาะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย เรามาถามไพ่ Oracle กันดีกว่าค่ะ ว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรชาวพิจิกบ้างคะ Enjoy the journey Wandering path First light Beginning a new cycle Grounding Go deep explore your root ค่ะ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน จุดไหนของการเดินทาง ของเส้นทางแห่งความรักของคุณ แล้วคุณ ไม่แน่ใจกับมัน หรือเราอาจจะมีคำถาม หรือเราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันใช่ไหมนะคะ ขอให้คุณ มองหามัน นะคะ ไปให้ถึง root cause ของมันนะคะ สาเหตุหลักของปัญหา หรือ อะไรก็ตามที่มันเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงัก อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ราบรื่น หรือมันไปต่อหรือมันไม่พัฒนา ให้เราอ่ะหาสาเหตุของมันให้ได้นะคะ สาเหตุที่แท้จริงเลยว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะ การเดินทางของความรัก เราจงหาความสุขกับความสัมพันธ์นี้เถอะ นะคะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ให้เราโฟกัสไปที่ข้อดีของมัน นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่จะไปโฟกัสกับข้อดีของมันมากกว่าข้อเสียไหม นะคะ สิ่งที่มันทุกๆอย่างมันมีสองด้านเสมอ เหรียญมีสองด้าน มีขาวก็มีดำ ความสัมพันธ์ที่ดีมันก็มีเรื่องที่ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกัน ต้องกลับมาถามตัวเองว่า ข้อดีมันมีไหม แล้วมันมีมากกว่าข้อเสียไหม ถ้าอะไร ถ้ามันมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย โฟกัสที่ข้อดีเถอะ นะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้เรื่อยๆนะคะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ นี่คือสิ่งที่ Oracle อยากแนะนำ ที่เรามาถามไพ่ Lovers กันค่ะว่า Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรนะคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Soulmate นะคะ Your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically. ไพ่ใบนี้คือไพ่ของคู่แท้นะคะ เขาบอกนะคะว่า คู่แท้ของเราเนี่ยอยู่กับเรานั่นแหละในจิตวิญญาณของเรา นะคะ จงเชื่อนะคะว่า เขาคนนั้นมีจริง นะคะ เชื่อมันนะคะ และเขาก็จะปรากฏตัวขึ้น จริงๆให้เราเห็นนะคะ คนที่เป็นโซเมทเขาจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อถึงเวลาที่ใช่ หรือ ถึงเวลาที่ ใจเราและเขาอ่ะมันเชื่อมโยงกัน เราต้องเชื่อก่อนว่าเราจะเจอ นะคะ ถ้าเราเชื่อว่าเราจะเจอ แล้วเขาก็จะ เข้ามาหาเราจริงๆ มันเหมือนกับกฎแห่งแรงดึงดูดของ ความรักเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราเชื่อว่าเราจะเจอคนที่ดี เราจะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาหาเรา แต่ถ้าเรามีพลังงานลบๆ เราคิดด้านลบ ทุกๆอย่างที่มันจะเข้ามาหาเรา มันจะเป็นไปในทิศทางลบทั้งหมดเลย นะคะ เพราะฉะนั้นจงพยายามปรับ mindset ของตัวเองนะคะ ทำ state อารมณ์ให้มันปกตินะคะ และเชื่อว่าเราจะเจอคู่แท้ ที่จะมาดูแลกันและกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ แม่หมอแปะลิงก์ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้ค่ะ หรือว่าจะคลิกที่หน้าจอด้านบนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นคลิปคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของแม่หมออาริสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ